อืม แซ่บเวอร์
นี่ไอซีน เอาไปกินข้างนอกสิยาแม่คุณ
ที่ทุเรียนของแกล่ะยังมากินข้างในนี่เหม็นก็เหม็น
ทุเรียนนะแกแพ็คหนึ่งก็ตั้งหลายร้อยส้มตำแกน่ะสิเหม็นก็เหม็น ไม่เป็นสากลเอาซะเลย
ทุเรียนแกเป็นสากลเหรอ ทุเรศนี่คนแพ้กินทุเรียนเหม็นทุเรียนมีเยอะแยะ
คนแพ้กินปลาร้าของแกก็มีถมไปและอย่างนี้มันห้องแอร์นะแกไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะเอาส้มตำกลิ่นแรงๆแบบนี้เข้ามากินในนี่
ทุเรียนของแกก็เหมือนกันกินเข้าไปได้ไงอ่ะกำมะถันก็เยอะอ้วนก็อ้วนแพงก็แพง
ก็ฉันชอบของฉันอะ
ฉันก็ชอบของฉันฉันจะกินตรงนี้ เอ้าอีหมิงเอามานะอีหมิง เอ้ยอีหมิงเอามานะอีหมิง แกทำอะไรลงไปอ่ะแกกล้าทิ้งของฉันเหรอ ได้
นี่ยายซีน แกเอาทุเรียนของฉันทิ้งเหรอแกรู้ไหมว่าฉันซื้อมาทั้งแพ็คสามร้อยเลยนะแกจ่ายมาเดี๋ยวนี้เลย
งั้นแกก็จ่ายค่าส้มตำฉันมาสิหนึ่งพันบาท
ส้มตำบ้านป้าแกสิหนึ่งพันบาท
จ่ายมา
ไม่
พี่ซินคะอันนี้เอกสารที่ฝากปริ้นค่ะ
โอ้ยลูกไม่ใช่อันนี้ให้ปริ้นอีกชุดหนึ่งไม่ใช่ชุดนี้
อ้าว
สติค่ะ
เหรอคะขอโทษด้วยค่ะหนูคิดว่าเป็นชุดนี้อะค่ะ
นี่มาฝึกงานวันแรกก็พลาดเลยนะคะแล้วเดี๋ยว นี่กลิ่นอะไรอ่ะอย่าบอกนะ ว่าฉีดน้ำหอมมา
ใช่ค่ะหนูฉีดน้ำหอมมาพอดีว่าแฟนซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ
แต่ฉันเหม็น กลับไปฉีดกับแฟนเธอนะ ไปเอาเอกสารชุดใหม่มาด้วย
ขอโทษค่ะ
เอ๊ะ แล้วตัวเหน็บเอกสารของฉันหายไปไหนอะเพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะมันมันอยู่ตรงนี้ชัดๆอะ
ฉันเอาไปเองแหละ โวยวายไปได้
นี่ จะเอาของคนอื่นไปอ่ะเคยขอบ้างไหมมารยาทอ่ะมีหรือเปล่า
แล้วที่แกล่ะหยิบปากกาฉันไปใช้นั่งกี่ด้ามเคยถามฉันสักคำไหมหยิบเอาหยิบเอาไม่เคยเอามาคืนอ่ะพอคนอื่นหยิบของแกไปใช้นิดหน่อยนะทำมาเป็นห่วงของ <laughs> ประสาทแดกแบบนี้ไงเลยหาผัวไม่ได้อ่ะ
อีหมิงอีกระเทยควายอย่าพูดแบบนี้นะฉันหาผัวไม่ได้แล้วหนักหัวแกเหรอ
อีชะนีปากหมาขี้บ่นสวยก็ไม่สวยแบบนี้ผู้ชายหน้าไหนจะมาเอาฮะ
อีหมิงอีกระเทยควาย
อีดอกแกสู้เหรอฮะ
อีหมิง ทุเลศทำงานเงินเดือนแค่หมื่นกว่าบาท ใส่เสื้อผ้าแบรนด์หรูนั่งรถมีระดับ ทำตัวอย่างกับท่านประธานบริษัท
น้องเอใจจ้าเอกสารที่พี่ให้แก้เมื่อวานเสร็จหรือยัง เดี๋ยวพี่จะไปส่งบอสน่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ
คงไม่พลาดอีกสินะ
ค่ะพี่ซินรอบเนี้ยเอตรวจทานเป็นอย่างดีแล้วค่ะ
งานของฉันน่ะ เธอก็บอกว่าตรวจทานเป็นอย่างดี เห็นพลาดทุกครั้งเลย ฉันต้องมาตามแก้ตลอด
คนเรามันผิดพลาดกันได้นะหล่อน แกเก่งแกก็ทำสิ แค่นี้ก็จบปัญหาแล้วปะ
เอ๊ะ ทำไมแกไม่ฟังฉันบ้างอะคอยแต่จะออกรับแทนมัน งานใครงานมัน หน้าที่ใครหน้าที่มัน ทำงานอะผิดพลาดแค่ครั้งสองครั้งก็น่าจะพอ อันนี้อะไร พลาดเกือบทุกครั้งเลย เฮ้ย หัวจะปวด
ก็คนมันยังไม่คล่อง แกก็ต้องให้โอกาสน้องเขาสิ อย่าเห็นแก่ตัวเลย แกก็พนักงานคนหนึ่งไม่ใช่เจ้าของบริษัทสักหน่อยนะ มีเพื่อนร่วมงานแบบแก มีหวังอีกหน่อยเข้าโรงพยาบาลประสาทกันเป็นแถวแน่
เออ ไปเลย มึงไปเลย เข้าข้างกันนักอะไม่ฟังกูบ้างเลยนะ เอกสารค่ะ
จ้ะ
นี่ของหนูค่ะ
ค่ะ
เออบอสคะ ซินอยากย้ายเอไปอยู่แผนกอื่นนะคะ เพราะเอทำงานผิดพลาดเยอะมากเลย ซินเครียดมากเลยค่ะ แล้วเวลาต่อว่าตักเตือนเลยนะ หมิงอ่ะก็ชอบออกรับแทนตลอดเลย
ก็ใครใช้แกพูดมากล่ะ คนเรามันผิดพลาดกันได้นะหล่อน
เอาละเอาละฉันพอรู้เรื่องหมดแล้ว ยังไงอ่ะก็ต้องขอโทษคุณด้วยนะที่น้องสาวฉันอ่ะทำให้คุณลำบากใจ
บอสคะ เอคือน้องสาวของบอสเหรอคะ
ใช่ เอ๊อะเขาอยากจะมาฝึกงานก่อน และมารู้จักพนักงานทุกแผนกด้วย เพราะต่อไปอ่ะเขาจะมาทำหน้าที่แทนฉัน และแผนกของคุณอ่ะก็เป็นแผนกสุดท้ายที่เอ๊จะไปฝึกงาน
ยังไงเอ๊ต้องขอโทษพี่หมิงแล้วก็พี่ซินด้วยนะคะ แต่หนูก็ผิดจริงๆนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าจะให้ไปนั่งเช็คเอกสารเซ็นเอกสารอย่างเดียวก็คงไม่ได้ คือเอ๊อยากจะเข้าใจพนักงานเราอะค่ะว่าเขามีความเหน็ดเหนื่อยขนาดไหน ถึงพี่ซินจะดุด่าแต่เขาก็บอกกล่าวแต่ในสิ่งที่มีประโยชน์ค่ะ ส่วนพี่หมิงใจดีแล้วก็ใจเย็นสอนงานแบบอดทนมากเลยค่ะ
การทำงานอยู่ร่วมกันอ่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรู้จักเกรงใจกัน มีน้ำใจต่อกัน ไม่เห็นแก่ตัว ไม่เอาแต่ใจ อย่างพี่ซีนอ่ะชอบกินส้มตำใช่ไหมมิงอ่ะชอบกินทุเรียน สองอย่างนี้นะพูดตรงๆกลิ่นแรงทั้งนั้นเลยนะ ความชอบของคนเราอ่ะมันไม่เหมือนกัน จะเอามาเปรียบเทียบแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหม คุณจะบอกว่าของคุณหอมของคุณเหม็น แบบนี้มันก็ไม่ถูกต้อง จริงๆแล้วอ่ะที่บริษัทอะไม่ควรเอาอะไรกลิ่นแรงๆเข้ามากิน หรือว่าพูดตรงๆอ่ะที่บริษัทนะไม่ควรเอาอาหารเข้ามากินด้วยซ้ำไป
เอเองก็ผิดค่ะที่ใช้น้ำหอมกลิ่นแรงเพราะว่าบางคนอาจจะแพ้ก็ได้ ขอโทษด้วยนะคะ
เอางี้แล้วกันนะ เดี๋ยวฉันอ่ะจะให้ช่างมาทำห้องพักเบรกให้แล้วกัน ใครอยากจะกินอะไร ทานอะไร ดื่มอะไร ก็ไปใช้ห้องนั้น จะได้ไม่กระทบกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นด้วยนะ
ดีเลยค่ะบอส ดีเลยค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้หนูขอพื้นที่สำหรับ ให้สาวๆนั่งนินทาด้วยนะคะ
คนต่างพ่อต่างแม่มาอยู่ร่วมกันทุกวันแบบเนี้ยมันก็ต้องมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ฉันอยากให้คำนึงถึงส่วนรวม การทำงานอ่ะมันต้องสามัคคีกัน ไม่ขัดแย้งกัน งานอ่ะถึงจะออกมาดี
อย่างพี่หมิงเนี่ยก็มีน้ำใจมากเลยค่ะเวลาที่เอ๊ไม่เข้าใจอะไรพี่หมิงก็จะสอนแล้วก็แนะนำจนเอ๊เข้าใจ ส่วนพี่ซิน ถึงจะเสียงดังไปหน่อย แต่ก็ แอบสอนให้เอ๊เนี่ยเข้าใจงานได้เร็วขึ้นค่ะเพราะว่ากลัวจะถูกดุค่ะ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้บอกว่าเอเป็นใคร และขอบคุณพวกคุณทั้งสองที่ทำงานทุ่มเทเพื่อบริษัทเหมือนเป็นบริษัทของตัวเองเลย เนี่ยเป็นข้อดีของพวกคุณทั้งสองนะ
ขอบคุณค่ะบอส เพราะถ้าเกิดที่นี่เจริญก้าวหน้าขึ้นมาเมื่อไหร่อ่ะซินก็จะได้ทำงานไม่ตกงานด้วยค่ะ การทุ่มเทการทำงานของซินอ่ะก็เลยไม่ลำบาก เพราะว่าบริษัทอ่ะก็เหมือนบ้านซินหลังนึง
ใช่ค่ะ เพราะถ้าบริษัทอยู่รอด พนักงานอย่างพวกเราก็อยู่รอด ไม่ต้องลำบาก แล้วยิ่งเศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะคะ ต้องช่วยกันค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะ อะไรที่อภัยให้กันได้อะก็อภัยให้กัน อารุ่งอร่วยต่อกัน แบ่งปันกัน ถึงแม้บางครั้งอ่ะฉันชอบเห็นพวกเธอชอบทะเลาะกันอ่ะ แต่เวลาทำงานอ่ะพวกเธอก็หันหน้ามาปรึกษากันช่วยกันทำงาน งานที่ออกมาก็ทำได้ดี ผิดพลาดน้อยด้วย แถมยังรวดเร็วด้วยนะ